สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแนะนำกับรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดก็ขอฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้เนี่ยก็คือ isuzu thairung Adventure นะครับ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้า ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน เกียร์ออโต้ แล้วก็มีระบบ โฟร์วิน นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเอาไว้ขับเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ไว้ใช้งานในลักษณะครอบครัวนะครับ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดภายนอกนะครับ รถคันนี้ก็ได้สีดำดูหล่อๆเท่ๆเลยนะครับ เป็นสีทูโทนด้วยนะครับ เป็นดำตัดกับสีเทานะครับ สภาพของตัวถังนะครับ รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะครับ ด้านหน้าสภาพของโคมไฟไฟสปอตไลท์นะครับ ก็สภาพใหม่ๆใสๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำเข้านะครับ ไม่มีแตกลายงาตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างก็จะมีฝาครอบโครเมียมพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ บันไดข้างทั้งสองฝั่งก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สภาพสีโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเงาสวยมากๆนะครับ และที่สำคัญเป็นสีดำหายากด้วยนะครับ ส่วนล้อแม็กและยางนะครับ ก็จะเป็นแม็กเดิมขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ก็ถูกใส่มาด้วยยางบิสโตนนะครับ สภาพดอกก็ถือว่าอายุการใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังสีเทาทั้งคันนะครับ สภาพถือว่าสะอาดและใหม่มากๆนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ พวกคอนโซลช่องแอร์ต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากนะครับ คอนโซลตัวนี้ปีสุปี สองพันห้า ก็จะตกแต่งด้วยลายหินอ่อนสีเทาๆดำๆนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลย สภาพของแผงประตูนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพสวยมากๆนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ พวกสวิตช์กระจกต่างๆ ก็ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ ตัวเบาะโดยสารแถวที่สองก็เป็นเบาะหนังถือว่ากว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมากๆนะครับ มาดูในส่วนเบาะแถวที่สามกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะแบบ มีหมอนรองศีรษะด้วยนะครับ ผมก็ถือว่านั่งสบายเช่นกันนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ ระบบแอร์แถวที่สามก็มีแอร์แยกไว้ให้นะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคัน ก็เปิดฝาท้ายมานะครับ ขณะที่เราพับเบาะแถวที่สามตั้งขึ้นไปนะครับ พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางจุของได้มากทีเดียวนะครับ ตัวพื้นตัวแผงข้างนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสวยงามมากนะครับ และในกรณีถ้าเกิดเบาะแถวที่สามต้องการจะปรับใช้งานได้นะครับ ให้มีคนขึ้นไปนั่งได้ ก็แค่สามารถดึงตั้งขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลย มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน เทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงอะไรมานะครับ ตัวเครื่องก็แห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำมันหยด ไม่มีน้ำมันรั่วซึม ส่วนสภาพของคานหน้านะครับ นี่ครับ เพจเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ คานเดิมๆไม่เคยมีการซ่อมสีทำสีมานะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ขนาดฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังมีครบนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์นะครับ ถือว่าเดินเรียบนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ ไม่มีสะดุด ไม่มีสั่นนะครับ เครื่องยนต์ก็แน่นๆนะครับ ไม่หลวม ไม่มีควัน ไม่มีไอ ไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาจากก้านวัดนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบระบบไฟฟ้าต่างๆภายในรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียง เจ วี ซี นะครับผม ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แอร์ด้านหลังนะครับ ถือว่าแอร์เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานก็ขึ้นลงได้ครบนะครับ รวมถึงตัวปรับเลนส์มองข้างนะครับ ตัวนี้ก็ยังปรับใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนระบบเกียร์โฟร์ของรถคันนี้นะครับ ก็เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ มีปุ่มตำแหน่งบอกชัดเจนนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ เมื่อกดใช้งานก็จะมีไฟสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นในลักษณะนี้นะครับ ไฟก็จะไม่มีขึ้นค้างนะครับ เมื่อเราเป็นขับสอง ไฟตัวนี้ก็จะดับลงนะครับ สำหรับราคาของรถคันนี้นะครับ ผมตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้คือ isuzu thairung Adventure Master นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันห้า ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ได้สีดำทูโทนด้วยนะครับ เป็นสีที่ดูสวยดูหล่อดูเท่มากๆนะครับ แล้วก็เป็นสีที่หายากด้วย ท่านใดที่สนใจนะครับกำลังมองหารถ เจ็ด ที่นั่งที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไว้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปรีวิวแนะนำรถยนต์ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ